วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวตลาดน้ำในป่า ตลาดน้ำกวางโจว จังหวัดเพชรบุรีกันนะครับ มีลูกน้องทุกที่เลย เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
ดูธรรมชาติมากเลยค่ะ ร่มเย็นมากไม่ร้อน
เป็นตลาดน้ำกลางป่า
มีคำถามว่า
ว่า
มีคำถามว่าทำไมชื่อกวางโจว ตอบกวางโจวเป็นภาษากะเหรี่ยงค่ะ กวางโจวคือศัพท์ทั่วไป โจแปลว่าใหญ่หรือพี่คนโต รวมว่าตรงนี้เป็นที่อยู่ของกวางตัวใหญ่ในสมัยก่อน
กวางตัวใหญ่ ใหญ่เหมือน
โจไม่ใช่ภาษาจีนนะคะ เป็นภาษากะเหรี่ยงค่ะ
เหรอจ๊ะ
จ้า รู้ยัง รู้ยังคะ
ยังไม่รู้ค่ะหนู นี่แหละเขาเรียกตลาดน้ำกวางโจว
ตลาดน้ำกวางโจว
ตลาด อะไรนะ น้ำตกกวางโจวเนี่ย น้ำตกกวางโจวมี มีแค่เนี้ย
มีแค่นี้เหรอคะ
มีแค่นี้แหละ
เรามาไกลไกลเรามาเจอแค่นี้เหรอคะ
ไปอีก มีอีก มี มีของดีอยู่ข้างในอีกเยอะเลยเชิญ
มันต้องมีอีกสิคะไปเราไปด้วยกัน เพื่อนร่วมทางขึ้นไปถึงหมดแล้ว เรายังไม่ถึงเลยค่ะ
รู้ไหมว่าอันนี้คือสัญลักษณ์อะไร
น้ำตก
ไม่ใช่จ้า อันนี้จ้า หินน่ะ เห็นหินไหม
เหรอ นี่เลยหิน หินชั้นค่ะ หินชั้น มันคือวางเป็นชั้นๆเป็นเรียกว่าหินชั้นใช่ไหมคะ
เขาคงจะสร้างว่าเป็นสัญลักษณ์ของน้ำตกกวางโจว คงจะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเป็นสัญลักษณ์ก็เลยจับหินที่อยู่แถวนี้ขึ้นมาเรียงกันเป็นชั้นๆ สันนิษฐานนะครับ
สวยอะ
นี่เป็นซุ้มไผ่เข้าไปเลยเห็นไหม
เราอยากไปเราอยากเป็นสาวเมืองเพชรอะเราไปนั่งหน่อยได้ไหมเราเป็นสาวเมืองเพชร เหมือนสาวเมืองเพชรไหมคะ
อืม
เหมือนไหมคะ
เหมือนไหม
ไปต่อ
นี่นะ ค่าบัตรผ่านประตูเมื่อกี้ที่เราเพิ่งจ่ายไปเนี่ย นำอุทยานจะนำมาเป็นทุนการศึกษาและสร้างอาชีพให้กับเด็ก แถวนี้นะครับ นี่แถวนี้จะมีร้านขาย เครื่องจักสาน อันนี้กาแฟป่า ขายปิ้งหิน
อยากไปปัสสาวะค่ะ
เลยมาแล้ว
ไหนคะ
นี่ขายปิ้งหินนะ ไปดู
ไหน
ไม่ใช่กับ ไม่ใช่เขาปิ้งบนหิน
ไข่ปิ้ง
อ่ะ เข้าไปดูได้ ขายปิ้งบนหินนะ
กินไหมคะ อยากลองชิมไหม
โห แล้วเมื่อไหร่มันจะ
เมื่อไหร่มันจะสุกคะเนี่ย
อันนี้
นานไป
ค่ะ อีกสักพักหนึ่งค่ะ อันนี้เอาไปลวกมาก่อนแล้วอะค่ะ
อ๋อ แล้วก็เอามา ปิ้งอีกทีนึง
อืม
งั้นเดี๋ยวขากลับก็ได้เวลา ที่เขาจะสุกพอดี
เออ
งั้นเราไปสถานีต่อไปค่ะ
จ้า ไปเลย
เราอยากไปสามสิบยังแจ๋วอ่ะ ขอเราไปสามสิบยังแจ๋วหน่อยสิ ขอมาสามสิบยังแจ๋วหน่อย มาที่เนี่ยดีจังเลย ลดอายุได้ด้วย
นะครับ มาเช้าๆก็ดีอย่างเงี้ยนะครับ มาแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาเยอะแยะ
งั้นเราขอ เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อ่า ระวังเหยียบเจ้าถิ่นนะ
สวัสดี สวัสดีเพื่อน
เนี่ยเจ้าถิ่น
ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงตลาดน้ำกวางโจว อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ นี่แหละค่ะของจริงเลยค่ะ
น้ำตกกวางโจวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในโครงการแก้มลิงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า แห่งราชวงศ์จักรี จึงเป็นน้ำตกที่มีที่มาแตกต่างจากน้ำตกอื่นๆ กล่าวคือ เกิดจากการพลิกฟื้นพื้นที่แห้งแล้งให้กลายเป็นน้ำตก และพัฒนาจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่ง อุทยานน้ำตกกวางโจว ท่ามกลางป่าไม้ธรรมชาติเขียวขจี โอบล้อมลำน้ำเอาไว้ มีฉากต้นไม้ที่ไม่ได้ใหญ่มาก อาจจะนับเป็นฉากที่เป็นศูนย์กลางของแนวโค้งของป่าก็เป็นได้ แต่จุดเด่นกลับอยู่ตรงที่ลำน้ำที่มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นตลาดน้ำ จนที่นี่ได้ขนานนามว่าเป็นตลาดน้ำกลางป่า ตลาดน้ำที่สร้างความแตกต่างจากที่อื่น
บีบหัวใจสี ตอนนี้ทำไมไม่มีคน หัวใจสีแดงนะคะ
ต้นไทรศักดิ์สิทธิ์เป็นอีกอย่างที่ต้องให้เห็น ส่วนจะไปกราบไหว้ที่ไหนอย่างไรขึ้นอยู่กับศรัทธาของทุกๆท่าน และความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตลาดน้ำที่นี่ก็คือ ภาชนะที่ใช้บนเรือคนขายก็ใช้ภาชนะที่ทำด้วยไม้ไผ่ ภาชนะที่นำมาใส่อาหารส่วนใหญ่จะทำมาจากไม้ไผ่ ใช้แทนจานชามโฟม แต่ก็มีบริการจานกระดาษเหมือนกันนะครับ อาหารขนมก็มีตั้งแต่ขนมหม้อแกง ขนมฝอยทองทองหยอด สินค้าอื่นๆของเพชรบุรีที่อยู่บนกระบอกไม้ไผ่ แม้แต่ส้มตำของที่นี่ก็ยังอยู่ไม้ไผ่ ส่วนไผ่ที่ตัดลำออกให้ใส่ของได้เนี่ยมีข้าวหลามขนมถ้วยกล้วยหลายอย่างนะครับ เรืออาหารปลาก็มีซื้อแล้วให้ที่แพได้เลยครับ ตลาดน้ำกลางป่า เนื่องจากเป็นการบริหารอย่างเป็นระบบ เราจึงพบเรือขายของที่มีรูปลักษณ์ออกเป็นโทนสีเดียวกันหรือใกล้เคียง เรือขายของจะมีทั้งพายในแหล่งน้ำ ในแหล่งน้ำที่ใกล้น้ำตก เป็นภาพแบ็กกราวด์ในการถ่ายภาพที่งดงาม เป็นเอกลักษณ์ ส่วนการซื้อหานั้นเรือจะเข้ามาจอดเทียบ และก็เทียบท่าแพที่เรานั่งกันนะครับ ที่เป็นแพลักษณะที่ยื่นออกไป แพที่ทำจากไม้ไผ่ขนาดเล็ก เหมือนแค่ริมน้ำ มีหลังคามุง และไม่มีหลังคามุง สามารถนั่งซื้ออาหาร และรับประทานอาหารที่แพได้เลย นั่งฟรีนะครับ ไม่เสียเงินใดๆ กินไปชมทิวทัศน์ไป ชมน้ำตกไป หรือจะนั่งห้อยขาลงในน้ำ ให้ปลาสปาสปาเท้าเล่นก็ได้นะครับ สำหรับเรือที่จะพายเนี่ย ต่อลำเราจะเช่าในราคา สามสิบ บาท แล้วนักท่องเที่ยวก็พายเรือเล่นในนั้นได้เลยนะครับในการสั่งของนะครับ จะมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาให้เราสั่งซื้อสินค้า เนี่ยขณะนี้นะครับ ภาพที่เห็นเรากำลังสั่งซื้อสินค้า สั่งซื้ออาหารนะครับ พอสั่งเสร็จแล้วเนี่ย สักครู่อาหารก็จะมาส่งถึงแพเลยครับขณะนั่งรออาหารที่สั่ง เราก็ได้หยอกล้อต่อกระซิกถึงความสวยความงามกันนะครับ วันนี้เราใส่เสื้อทีมมานะ หันหลังสิ นี่ โอ้ เรือกุยช่ายที่เราสั่งมาแล้วครับ กุยช่าย กุยช่ายในกระบอกไม้ไผ่นะครับ นี่กาแฟป่านะครับเนี่ยที่กำลังกินกันนี่อันนี้อันนี้ชาเขียวป่านี่
อันนี้เรามา อันนี้เรามาชิมกาแฟป่านะคะ
นางชมไม่หยุดเลยนะครับ เกี่ยวกับรสชาติของกาแฟป่าที่นี่ อาหารและของฝากจากที่ตลาดน้ำกวางโจวนะครับ ก็เป็นอาหารและของฝากที่ทำจากชาวบ้านในพื้นที่ น่าอุดหนุน กันนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ
ไปไหนมาคะ
จะไปกวางโจวจ้ะ
ไกลนะคะ
ใจสิ มันไม่หมุนเห็นไหมต้องเอามือช่วยหมุนเนี่ย เป็นการสาธิตภูมิปัญญาของชาวบ้าน ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คืออุโมงค์ต้นไผ่ อุโมงค์ต้นไผ่ที่ว่าสวยงามมีหลายแห่ง แต่อุโมงค์ต้นไผ่เป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไผ่ล้วนๆ สวยงาม และยิ่งมีอากาศที่เย็นสบาย เฉพาะที่ตลาดน้ำกวางโจวนี้ ได้รับขนานนามเฉพาะอุโมงค์ว่าเป็นอุโมงค์ซุ้มไผ่ติดแอร์ ระบุไว้ว่าอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศา นักท่องเที่ยวทุกคนน่า จะได้ถ่ายภาพ ก่อนที่จะเดินผ่านอุโมงค์ทั้งไปและกลับนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ